มารู้จักบริษัทซินเคอร์หยวนเจ้าของเหล็กอ้อยด้อยคุณภาพที่ใช้สร้างตึกสตงจนพังถล่มลงมาแม้เรายังไม่สามารถระบุได้ณขณะนี้นะคะว่านี่ใช่หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้โครงสร้างตึกไม่แข็งแรงจนพังถล่มลงมาหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าเรื่องนี้มีเงื่อนงำค่ะเพราะท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์ยืนยันเลยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบนั้นถูกวิ่งเต้นและข่มขู่แล้ว
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
เพราะเหล็กเนี่ยเปรียบเสมือนกับโครงกระดูกซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญของอาคารหากเราเลือกใช้ผิดประเภทหรือเลือกใช้เหล็กที่ด้อยคุณภาพนั่นหมายถึงการเพิ่มความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนทุกคนบนอาคารเลยจากกรณีที่ตึกสตงพังถล่มลงมาหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะคะแล้วก็พบว่าเหล็กที่ใช้ในการก่อสร้างเมื่อวานนี้มีการตรวจสอบนั้นด้อยคุณภาพจริงๆมีสองไซต์จากกลุ่มตัวอย่างที่สุ่มมาที่ไม่ได้มาตรฐานมาจากบริษัทผู้ผลิตรายเดียวเลยนะคะนั่นคือบริษัทซินเคอร์หยวนค่ะปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราตรวจสอบวัสดุเหล็กที่ใช้ในสร้างโครงสร้างอาคารแล้วมันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยโรงงานที่ผลิตต้องถูกสั่งปิดไปแล้วแต่ซินเคอร์หยวนเนี่ยสั่งปิดอีกไม่ได้เพราะถูกสั่งปิดไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงปลายปีหกเจ็ดที่ผ่านมาแต่เหตุผลที่เหล็กจากบริษัทซินเคอร์หยวนที่ถูกปิดไปแล้วเนี่ยถูกนำมาใช้ในการก่อสร้างตึกสตงเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นล็อตเก่าเนาะเรื่องการตรวจสอบคุณภาพแล้วก็มาตรฐานในการก่อสร้างตึกสตงเนี่ยก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไปตรวจสอบกันต่อนะคะแต่ณวันนี้เรามาทำความรู้จักบริษัทซิงเกอร์หยวนบริษัทผลิตเหล็กกล้ารายใหญ่จากประเทศจีนกันหน่อยดีกว่านะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างในประเทศไทยบริษัทซิงเกอร์หยวนเป็นบริษัทผลิตเหล็กนะคะรายใหญ่เนาะที่มาจากประเทศจีนนะคะแล้วก็เข้ามาดำเนินกิจการในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะซึ่งตอนนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่อุตสาหกรรมผลิตเหล็กในประเทศไทยต่างคนต่างกระสับกระส่ายแล้วก็ใจหายเลยนะคะเรารู้ศักยภาพของบริษัทจากจีนดีเนาะว่าเวลาเขาผลิตเนี่ยเขามีความสามารถในการผลิตในจำนวนมากจริงๆเหล็กเส้นเหล็กแผ่นเหล็กลวดเหล็กข้ออ้อยนางทำหมดผลิตในปริมาณที่มากแทบจะเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทผลิตเหล็กทั้งหมดในประเทศไทยแล้วเขาก็สามารถขายตัดราคาหรือดั้มราคาลงมาให้ราคาถูกลงได้ทำให้เพียงไม่กี่ปีถัดมานะคะบริษัทผลิตเหล็กสัญชาติไทยหลายรายจำเป็นต้องปิดกิจการลงเพราะสู้ราคาไม่ไหวแต่ละในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสิ่งที่บริษัทซิงเกอร์หยวนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในโรงงานของเขาถึงสองครั้งอุบัติเหตุครั้งแรกเกิดขึ้นกับปั้นจั่นในไซต์งานก่อสร้างโครงการผลิตแผ่นเหล็กพังถล่มลงมาและจากครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บจำนวนมากผ่านไปไม่ทันข้ามปีในปีเดียวกันนะคะเกิดเหตุการณ์แก๊ส แอล พี จี ระเบิดเมื่อช่วงปลายปีค่ะเพราะการเคลื่อนย้ายถังก๊าซ แอล พี จี อย่างไม่ถูกต้องและไม่มีการขออนุญาตส่งผลให้เกิดปริมาณแก๊สรั่วไหลอย่างมหาศาลเป็นจำนวนกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ลิตรและทำให้เกิดการระเบิดขึ้นภายในโรงงานที่จังหวัดระยองค่ะซึ่งจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นก็นำมาซึ่งการตรวจสอบนะคะสั่งการโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ยแหละค่ะสั่งชุดม้าเร็วชุดตรวจสุดซอยลงพื้นที่ไปตรวจเลยแต่กลับพบน่าตกใจมากๆนะคะว่าบริษัทผลิตเหล็กรายใหญ่สัญชาติจีนรายนี้ที่ผลิตเหล็กมากมายและถูกใช้ ในงานก่อสร้างโครงสร้างอาคารมากมายในไทย ผลิตเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ การเปิดโรงงานก็พบข้อบกพร่องมากมาย ทั้งด้านความปลอดภัยและด้านสิ่งแวดล้อม ท่านเอกนัฏก็เลยบอกพอและสั่งปิดโรงงาน สั่งดำเนินคดี พร้อมทั้งอายัดเหล็กของกลางนะคะ ที่ด้อยคุณภาพกว่า สองพัน ตัน มูลค่ารวมทั้งหมดในครั้งนั้นนะคะ เกือบ ห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวของบริษัทซินเคอหยวนนะที่ยังคงถูกปิดกิจการอยู่จนถึงณขณะนี้นะคะก็ถูกดำเนินคดีกันไปว่ากันต่อเนาะแต่สุดท้ายนี้โออยากจะฝากเป็นเรื่องของความรู้นะคะไว้กับทุกคนที่ดูรายการ Story Teller ของเรานิดนึงนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวเนาะเกี่ยวกับเรื่องของเหล็กข้ออ้อยที่ใช้ในการทำโครงสร้างตึกสูง T กับ Non T ช่วงนี้เราได้ยินบ่อยเนี่ยมันคืออะไรนะคะและเหล็กแบบไหนเนาะที่เหมาะกับการก่อสร้างหรือนำมาใช้นะคะในโครงสร้างอาคารสูงที่สามารถรองรับได้ทั้งแรงลมและแรงแผ่นดินไหวบอกเลยนะคะว่าในการก่อสร้างเนี่ยตึกสูงนะคะโครงสร้างเหล็กที่สำคัญที่ควรใช้คือเหล็กข้ออ้อยค่ะแต่นี้เหล็กข้ออ้อยเนี่ยมันก็จะมีสองประเภทเนาะคือแบบ T แล้วก็ non T เหล็กข้ออ้อยชนิด T นะคะคือมันผ่านกรรมวิธีความร้อนโดยการรีดร้อนเนาะแล้วก็ถูกสเปรย์น้ำเพื่อให้เหล็กเนี่ยเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วค่ะมันก็เลยทำให้เหล็กเนี่ยมันมีความไม่ smooth กันคือข้างในเนี่ยมันยังคงมีความร้อนอยู่แต่ข้างนอกเนี่ยผิวนอกเนี่ยมันแข็งแล้วส่งผลให้โครงสร้างเหล็กเนี่ยมันอาจจะมีความไม่สม่ำเสมอเป็นเนื้อเดียวกันแต่ข้อดีก็คือว่าราคาถูกใช้เวลาในการผลิตไม่นานแต่เหล็กข้ออ้อยประเภท T เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการนำมาใช้ในการก่อสร้างโครงสร้างอาคารในลักษณะตึกที่สูงมากๆเนาะเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อตึกยิ่งสูงก็ยิ่งจำเป็นจะต้องมีโครงสร้างเหล็กที่แข็งแรงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะเลยในการนำมาใช้สร้างอาคารสูงค่ะแตกต่างจากเหล็กข้ออ้อยแบบ non T นะคะเป็นเกลียวเหมือนกันนั่นแหละแต่เหล็กข้ออ้อยแบบ non T เนี่ยมันผ่านกระบวนการสร้างในการรีดร้อนแล้วก็ปล่อยให้เย็นตัวเองตามธรรมชาติไม่ได้มีการไปเร่งเพื่อให้มันเร่งเย็นนะคะทำให้โครงสร้างของเหล็กทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในเนี่ยมันกลมเกลียวเป็นเนื้อเดียวกันเหล็กข้ออ้อยแบบ non T แบบนี้นี่แหละค่ะที่เหมาะและก็ปลอดภัยอย่างมากในการนำมาใช้ในการสร้างตึกสูงเพราะมันแข็งแรงแล้วก็มั่นคงนะคะแต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันอาจจะใช้ระยะเวลาในการผลิตนานแล้วก็มีต้นทุนที่สูงกว่าเหล็กข้ออ้อยแบบ T นั่นเองหากเราเลือกเหล็กมาใช้ได้มาตรฐานมันก็ส่งผลให้อาคารเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงและทุกชีวิตบนอาคารก็จะปลอดภัยแล้วมันก็จะคุ้มค่าการลงทุนเพราะสุดท้ายโอมองนะคะว่าต่อให้เราอยากจะลดต้นทุนด้วยการเลือกเหล็กที่ราคาถูกกว่าเพื่อความคุ้มค่ามากกว่าแต่เมื่อมันเกิดอันตรายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินขึ้นมาโอบอกเลยค่ะว่ามันไม่สามารถจะประเมินค่าได้จริงๆเหมือนเหตุตึกสตงที่ถล่มลงมาแบบที่ทุกคนไม่คาดคิดนั่นเองค่ะและสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะเจ้าโอฝากหน่อยค่ะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะมันทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวต่างๆในสังคมมากขึ้นง่ายขึ้นหรือว่ามันเป็นกระบอกเสียงให้กับคุณได้มากขึ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะในการกดหัวใจกดไลค์และฝากแชร์เรื่องนี้ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณด้วยนะคะ